หมดพลังแล้วครับ
วันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติพิเศษ
โอ้
จาก RedMagic นะครับหรือว่า Nubia ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง
อย่าใช้คำว่าเราสิ
มึงคนเดียวแล้ว
<laughs>
แหมทีกูซื้อนะ RedMagic หรือว่า Nubia เขาส่งมาให้เรา
ครับ
นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยแต่ว่าใช้งานจริงเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน
ได้ครับ
ถ้าเกิดว่าเข้าเนี่ยก็จะแบบว่าเฮ้ยใช้งานจริงดีครับ
โอ้
ถ้าเกิดไม่เข้าอ่ะ
อันนี้เข้าแล้วใช้งานจริงดีครับ
เอาละ ในประเทศไทยตอนนี้
ครับ
น่าจะยังไม่มีใครได้ unbox นะครับแล้วก็นี่เป็นเครื่องที่ Official ส่งมาให้จริงๆ RedMagic 6R ก็จะเป็นตัวน้องของ RedMagic
ครับ
6 นะครับซึ่งในซีรีส์ของ RedMagic ก็จะมี RedMagic 6 Pro
ครับ
RedMagic 6 ที่แบงค์ใช้อยู่
ใช่ครับ
แล้วก็ RedMagic 6R คือตัวนี้เป็นรุ่นน้องที่บางอย่างเนี่ยดีกว่ารุ่นพี่
นั่นน่ะสิ
เขาเรียกว่าศิษย์คิดล้มครู
เออ
นะครับอย่างนี้ต้องพาไปเปิดครูซะหน่อย
เอ้ย
โพไซดอนครับ
สักขวดแล้วกัน
แต่ว่าหลาย ๆ อย่างที่มันเป็นหัวใจสำคัญอย่างเช่นแบต fast charge ก็จะด้อยกว่าตัวรุ่นพี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะมาเทียบให้ดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
นะครับกับราคาที่คุณจ่ายถูกกว่ากันประมาณ 5,000 บาทอ่ะมาแกะกันครับมึงควรจะแกะใช่ไหมหรือกู
ไม่ผมให้คุณตั้มเลยวันนี้
ดีครับ
โอ้ย
มุกเดิมเราไม่เล่นแล้วนะ
ครับผม
โอเคเราเล่นมุกใหม่กันนะ
ได้เอาเลยไหม
ยัง
อ๋อยังเหรอ
เปิดไปแล้วครับคุณแบงค์โอ้โหนี่นะกล่องที่เราอยากจะได้มานาน
เดิมเราไม่เล่นแล้วนะ
มุกเดิมเลยครับ
รุ่นที่เขาส่งมาให้เราอ่ะแบงค์เป็นรุ่นแรม 12
เป็นไงล่ะ
ROM 256 เลยนะครับ
ธรรมดาครับน้อง
เอาตัวท็อปมาเลยนะ ปกติตัวท็อปเราต้องไปตั้งแต่6โมงเย็นน่ะแล้วเราก็ไปจองกับมาม่าไว้ก่อนว่า
ๆเบอร์ตองด้วยไหม
เออ หอมไม่เลยมึงล้างแอลกอฮอล์ยังเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยคือ
เรียบร้อยยังไม่ล้าง
อ่ะทีนี้กล่องของ RedMagic 6R
ครับ
ชัดเจนเลยว่า
เล็กกว่า
เล็กกว่า RedMagic 6 RedMagic 6R เนี่ยเขาจะยัดไว้ให้อยู่ใน layer เดียวกัน สีที่แบงค์ได้มารอบนี้เนี่ยครับเป็นสีไอคอนเหมือนกันสี silver แกะครับ
เอาเลยครับ
เป็นแพะได้ไหม
ได้ครับ มีดแรกเป็นไง
ลืมลูกลืม ยาวอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยระวังลูกค้าดูนะครับผมใส่ใจคุณขนาดนี้
ใส่ใจได้แค่มอง
อ๋อใส่มองได้สปอนเซอร์ครับ
เฮ้ย
โอ้โหเข็มจิ้มซึม
<laughs> คู่เมียวคู่เมียวเหรอ
คู่เมียวกับเข็มจิ้มซึม
นี่
โอ้โหใหญ่กว่าเดิมอลังการกว่าเดิม
เข็มจิ้มซึมเหมือนเดิมไหม
ไม่
ไม่เป็นบัตรรับประกัน
ครับ
warranty card แต่ว่าเราก็ไม่รู้จะส่งไปให้ warranty ใครนะครับ
ครับ
มีเคสมาให้เป็นยางว่ะ
ครับเหมือนเดิมอีกแล้วเหรอ
ตัวเดิมไม่ใช่เป็นยางป่ะตัวเดิมเป็นอะไร
ตัวเดิมเป็นยางเหมือนกัน
เป็นยางพาราที่ส่งไปผลิตที่ดาวอังคารนะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็เคสเขาครับเหมือนเดิมเลยมีการเว้าตรง Air Trigger มา
ใช่ครับ
แต่เขาใช้ชื่อว่า
Shoulder Trigger
Shoulder
ใช่
ที่แปลว่าอาบน้ำอะนะ
ไม่ใช่นะมัน shower
<laughs>
shower ที่เป็นคนขับรถอะนะ
เฮ้ยแล้วมัน shoulder อันนี้คือตัวเครื่อง
ครับ
เฮ้ยเครื่องแบบบางลงเยอะเลยว่ะ
เฮ้ย
แต่ว่าตัวเลนส์กล้องอ่ะคือนูนขึ้นมาเยอะมาก
ผมว่าสีเครื่องแม่งสวยมากเลยอ่ะ
เป็นสีแบบ silver เลยตามคอนเซปต์เขาที่เขาออกมา
อ่ะมาดูข้างในกันต่อ
ข้างในมีอะไรครับ
ข้างในมีใจครับ
เฮ้ย
เอาไหมถ้าเป็นรุ่น RedMagic 6 เนี่ย ตัวเต้าเสียบตรงนี้เนี่ยจะเป็น Type C to C
อ๋อ อันนี้เป็น A to C
ครับผม
แล้วก็อะแดปเตอร์ตัวนี้สามารถชาร์จไฟได้สูงสุดที่
30
ใช่ 30 วัตต์
ถูกต้องครับคุณผู้ชม
ในของ RedMagic 6 ธรรมดาเนี่ยจะชาร์จได้สูงสุดที่
67 หรือ 66 นี่แหละ
66 วัตต์โดยประมาณนะครับ ตัวนี้ก็จะน้อยลงมาหน่อยนึง แล้วก็แบตเตอรี่ก็จะน้อยกว่า
ครับ
ไว้คุยกันนะครับ แต่ว่าข้อดีของเต้าชาร์จ 30 วัตต์ของเขาคือมันอันเล็กครับมันอันเล็กมาก
ครับ
เล็กกว่าอันนู้นอีกนะ อันนี้มันอันแบบเล็กๆ คล้ายๆกับพวก gallium nitride อ่ะ
ครับ
สายชาร์จที่ให้มาครับแบงค์
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วครับ A to C
ก็เป็นสี Red Magic
ครับสีแดง
Red แดงแล้วก็หัวดำ
เป็นสีที่โปรดปราน
แล้วก็ให้ dongle มา
ใช่ครับ gen ที่แล้วเหมือนจะไม่ให้
จริงเหรอ
ครับ
ตัวนี้ให้ dongle มานะครับ เพราะว่าเขาดูคลิปรีวิวพวกเราแล้วเราด่า
เขาน่าจะฟังเราไม่รู้เรื่อง
คนไทยมันพูดด่าอะไรกัน
เออ
ก็ให้ dongle มา 1 อันนะครับ
ครับ
เป็น Type C to Jack 3.5 มิล
ครับผม
หูฟังแถมมาไหมไม่น่าจะแถมนะ
ไม่น่าจะแถมมันน่าจะหมดแล้ว
หมดแล้วนะครับ ก็
โอ้
อันนี้ข้อดีนะคือตัว Red Magic เนี่ยทุกตัวนะครับมีชิปเสียงมาให้
ครับ
นะครับตั้งแต่ Red Magic 5 แล้วนะ Red Magic 6 ก็มีชิปเสียงมาให้นะครับแล้วก็เป็นชิปเสียงที่ดีด้วย
ครับ
เป็นระดับไฮไฟนะครับแต่ว่าไม่มีแจ็ค
อืม
3.5 มิล ถ้าเกิดคุณอยากจะเสียบแจ็ค 3.5 มิลคุณก็ต่อ dongle เอา
ใช่
นะครับ dongle นี่ก็เป็นร้อยแล้วนะ
ครับ
เออ นี่ให้มาด้วยนะครับ ของแถมที่เขาให้มาก็
ประมาณนี้
ค่อนข้างครบนะเว้ย
ครับ
มีตัวเครื่อง
มีเคสอะแดปเตอร์ชาร์จ
อะแดปเตอร์
มีสายชาร์จ A to C แล้วก็มี dongle นะครับ
จุดพิจารณาก็คือว่าไม่มีหูฟังมาให้
ใช่
นะครับคุณจะต้องไปหาซื้อเอาเองนะ แล้วก็
ครับ
เคสที่เขาให้มาเนี่ย โดยส่วนตัวนะ
อืม
ผมชอบมากกว่าผู้ที่เป็นเคสแข็งๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้แบงค์มันก็ไปซื้อเคสมาครับ
เคสแข็งแข็ง
คือเคสแข็งๆเนี่ยมันจะได้ความเท่
อ่า
แต่เวลามันหล่นขึ้นมาเนี่ยมันไม่ค่อยได้ซับแรงเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะครับแล้วเคสแข็งๆเนี่ยมันจะเว้าได้เยอะซึ่งอันนี้แล้วแต่คนชอบ
อืม
นะครับโอเคก็ว่ากันตามเนื้อเรื่องเนื้อราวสไลด์มาดูกันครับ
เอ้ย แม่ คืออันนี้ไม่ได้อวยนะสีแม่งสวยมาก ดูดิ
สีมันดูแบบคล้ายๆกับพวก Black Shark แต่ว่าดูหรูกว่า
เออ
มันมี Black Shark ที่เป็นสีแบบนี้ด้วยนะครับ Black Shark ที่เป็นสีแบบ silver silver
ครับ
ผมเคยเล่นอยู่ตัวหนึ่งผมจำชื่อรุ่นไม่ได้แล้วแต่ว่ามีคล้ายๆกัน
ครับ
แต่ว่าตัวเนี้ยสีมันจะดูแบบดูเป็นผู้ใหญ่กว่า
เออเนียนเนียนอ่ะ
แล้วไอ้ตรงข้างบนน่ะถ้าเกิดว่าใครเคยเล่น Mi 10 Ultra
ครับ
Mi 10 Ultra จะมีบ้องใหญ่ ๆ ขึ้นมา
เออ Mi 11
เออ Mi 11 Ultra แล้วก็OnePlus ที่ไป co กับ Cyberpunk จำได้ปะไอ้ตัวนั้นเนี่ยก็จะมีแถบบ้างๆแบบนี้ขึ้นมาด้วยแต่นั้นเป็นกระจกอันนี้เป็นฝาที่ทำมาให้มันเป็น2
ใช่ครับ
layer
มันนูนไหม
ฝาตัวนี้ไม่นูนครับ มันเป็น
อ๋อ
texture ที่แบบคล้ายๆกันอ่ะ
อืม
คือไอ้แถบขีดๆตรงเนี้ยครับ มันให้ความรู้สึกแบบ gaming มากๆเลยนะเว้ยแล้วก็ข้างบนเนี้ยก็จะให้อีก
ใช่
layer หนึ่งคือแบบรู้สึกได้เลยนะ
อืม
ว่าเขาเน้นคำว่าเขาเน้นตรงกล้องเนี่ยมากกว่ารุ่นปกติ กล้องของ RedMagic 6อะครับน้อยกว่า
ครับ
แล้วก็ฝังอยู่ข้างในคุณภาพก็สู้ตัวนี้ไม่ได้
อืม
ตัวนี้กล้องดีกว่าเยอะทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลย
ใช่ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องลองดูอีกทีหนึ่ง
ในตอนรีวิวนะ
ใช่ครับ
ลวดลายเนี่ยตัว RedMagic 6 จะดูแบบดุดันกว่า 6R เนี่ยจะดูแบบว่า
ครับ
racing กว่า
อืม
เออดูแบบ
หรู
ดูหรูกว่า
ครับ
ระดับหนึ่งเลย แล้วแต่คนชอบ
ใช่
ครับแล้วแต่คนชอบเนาะโอเค
อืม อืม
ตรงเลนส์กล้องเนี่ยจะนูนออกมาค่อนข้างเยอะนะ
ครับ
เห็นไหม
อืม
นูนออกมาแบบเราเหมือนจะเห็นมันนูนมาแค่ชั้นเดียวจริงๆแล้วมันนูนมา 2 ชั้นเลยนะเว้ยใส่เคสนี่ไม่รู้จะ protect ได้หรือเปล่า ขอบเครื่องสวยมากแบงค์
ขอบคุณ
ขอบเครื่องอ่ะไม่ใช่ ขอบเครื่องมัน
อ๋อขอบเครื่อง
แล้วก็มีขีดเสาสัญญาณ 5G กับ Wi-Fi ออกมาประมาณ 6 ตำแหน่งเลยนะ 6-7 ตำแหน่ง
ดีไซน์ดีเลยนะ
สวยกับราคาหมื่นกว่าบาทอ่ะโอ้โหแบบได้ดีไซน์แบบนี้นี่คือแจ่มแล้วอ่ะขวามือ
โอ้โหเพียบเลยครับ
ปุ่มอย่างเช่นปุ่มเปิดเครื่อง ปุ่มเพิ่มลดเสียง
Power Volume
คุณจะเห็นว่าเขามีการ die cut มานะ
ครับใช่เลย
คือทำมาดีมากอ่ะคือกลึงขอบเครื่องมาแล้วก็ CNC มันดี แล้วก็มีการเจาะตรงสัญญาณแถบเสารับสัญญาณมาด้วยนะครับให้มันแบบรับสัญญาณดีๆ แล้วก็บนกับล่าง
Shoulder Trigger
ครับหรือว่าตัวเอาไว้โต๊ะเต็งนั่นเองนะครับ
ครับผม
ก็วิ่งบนวิ่งล่างกันเองแล้วกัน
<laughs> เล่นหวยอีกแล้ว
ไอ้ตรงนี้ของ RedMagic เนี่ยมันจะ custom ได้เยอะไหมแบงค์
มัน custom ได้แค่น้ำหนักที่กดได้ครับ
แต่ว่าส่วนฝั่งด้านซ้ายมือเนี่ยจะเรียบไปเลย
ปล่อยโล่งเลย
สวยมันดูแบบดูแพงอ่ะ ส่วนตูดครับ
เฮ้ย
หันมาสิ
เฮ้ย
ตูดเนี่ยก็จะมีลำโพงคู่มาให้นะครับแล้วก็มีตัว
ครับ
Type C
ไทซีแล้วก็รูถาซิมสล็อตซิม
เดี๋ยวเรามาลองดูสล็อตซิมกัน คือตัวนี้มันรองรับ 5G อยู่แล้วมันเป็น
ครับ
888 นะครับ
ครับ
และใส่ได้2 ซิมนะครับ
2 ซิม
แล้วก็ไม่สามารถเพิ่ม SD card ได้
SD card ได้โอ้ยพูดพร้อมกันเลยวะ
เฮ้ย
เหมือนนัดกันมา
เหมือนมันจะมีซีลเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะ
ครับใช่
เวลาเราใส่เคสอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เคสให้ดูนะครับ
แล้วแม่งเว้าให้ตรงที่เลยอ่ะ
ผมว่ามือถือ gaming อ่ะควรจะทำอย่างนี้ทุกแบรนด์นะเว้ย
<laughs> ครับ
แต่ว่าไอ้ตรงตำแหน่งของเลนส์กล้องที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะ protect ได้ครับ
protect ได้
protect ได้นิดนึงอ่ะ
ครับ
เนี่ยอาจจะแบบพอดีนิดนึงอ่ะเห็นไหม
นิดนึงก็เอาอ่ะ
ด้านหน้าเนี่ยติดฟิล์มมาให้จากโรงงานนะครับ ไม่ต้องไปติดเพิ่มนะ
ครับ
หรือถ้าเกิดว่าอยากติดเพิ่มก็แนะนำเป็นพวกฟิล์มด้านแล้วกัน เปิดเครื่อง
โอ้โห
ยัง
เหมือนกันเด้เลย
มาแล้ว
เอา
UI เป็นไงบ้าง เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับ
ฟอนต์เฟิร์นอะไรเหมือนกันเลยเหรอ
ใช่ครับจริงๆสามารถไปตั้งค่าได้มันน่าจะอยู่ตรงนี้เลย
Always on display อันนี้
ใช่ครับตั้งค่าได้เลยไม่ต้องเข้าไปลึกหรอก
Always display ก็จะมีแบบตัวให้เปิด shortcut นู่นนี่นั่นเนาะ
ใช่ครับ
ลองตั้งแบบนี้ดูอุ้ยเชี่ยเป็นรถด้วยว่ะอุ้ยตัวนี้สวย
ตัวนี้ผมเคยตั้งแล้ว
เอาเหรอ
โดนแฟนสั่งลบมี
ของมึงมีรูปรถปะ มีเหรอ
ไม่มีได้ไงล่ะ
เดี๋ยวเรามาดูตัวสเปคเขาก่อนดีกว่า
ได้ครับ
แบงค์จำได้ครับสเปคเขามาพร้อมกับ
จำไม่ได้ สเปคนะกันนะฮะคุณผู้ชมหน้าจอเนี่ยเป็น
ครับ
AMOLED นะครับขนาดหน้าจอเนี่ย 6.67 นิ้ว
ครับ refresh rate หน้าจอครับแบงค์
144 เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็ความสว่างแบบสูงสุดเนี่ย770 nits
CPU ครับแบงค์
Snapdragon 888 5G ต่อให้ลดสเปคขนาดไหนแต่ CPU นี่คือจัดเต็ม RAM เริ่มต้น RAM 8 แล้วก็ RAM 12 ครับ
ครับ storage เริ่มต้นล่ะแบงค์
128 ครับสูงสุดเนี่ย256 แบตเตอรี่นะครับให้มา 4,200 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมด้วย fast charge 30 วัตต์
ครับสิ่งที่มันแตกต่างจากตัวรุ่นพี่มันมีอะไรบ้างแบงค์
ขนาดหน้าจอครับ
จากเดิมครับ
6.8 นิ้ว
ลดลงมาเหลือ
6.67 นิ้ว
ทำไมต้องส่งกันไปส่งกันมา
ไม่รู้เหมือนกันครับ
refresh rate หน้าจอที่เป็นจุดที่เขาภาคภูมิใจมากๆรุ่นพี่เขาให้มา
165 เฮิร์ตซ์
ตัวนี้
144 เฮิร์ตซ์
ลดลงมาพอสมควรแต่ในท้องตลาดมือถือ gaming phone ครับส่วนใหญ่เป็น144หรือไม่ก็120แบตเตอรี่ในรุ่นพี่เขาให้มา
5,000
ตัวนี้ลดลงมาเหลือ fast charge รุ่นพี่เขา
4,200 66
ตัวนี้ลดลงมาเหลือ
30
เอ้ย พัดลม
รุ่นพี่มี
ตัวนี้ไม่มีพัดลม built-in มาให้นะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้อุณหภูมิที่มันน้อยมากๆ ก็ต้องไปใช้พวก external fan อย่างเช่นพวกRedMagic หรือว่าพวก Black Shark
ใช่ครับ
นะครับพวกนั้นถึงจะใช้งานกับตัวนี้ได้นะ แต่ว่าเดิมๆเนี่ยมันไม่มีพัดลมมาให้ ราคาก็ถูกกว่าอย่างที่เล่าไปนะครับ รุ่นพี่ราคาเท่าไหร่นะแบงค์
21,990 บาท
เดี๋ยวมาลองดูsetting จอก่อนไหม เพราะว่าจอเนี่ยเป็นจุดเด่นของเขาเหมือนกันนะเหมือนที่แบงค์บอกตะกี้ครับว่าคนที่ใช้ RedMagic จะชอบตรงนี้มาก คือตรงด้านบนเนี่ยมันจะบอกว่าเราเปิด NFC อยู่หรือเปล่า เราเปิดจอกี่เฮิร์ตซ์อยู่
ใช่
ซึ่งมือถือปกติมันไม่มีนะครับแล้วคุณสามารถปิดได้ถ้าเกิดคุณรำคาญ
ครับ
บางคนเล่นโซเชียลหรือว่าเล่นเกมที่เป็นแค่ 90 เฮิร์ตซ์
ครับ
ก็เปิดแบบนี้มันก็จะประหยัดแบต
ใช่
บางคนอยากจะได้ความสุดก็เปิด 120 ได้เต็มประสิทธิภาพของ gaming phone ก็เปิด 144สำหรับแบงค์แล้วเนี่ย 165 เฮิร์ตซ์ในรุ่นพี่เขาแบงค์ได้ใช้บ้างปะ
ผมทุกวันนี้
ให้ดูเลยให้ดูเลย
ผมยังเปิด 90 อยู่เลยครับ
มี Neo AI ด้วยนะครับ ก็คือตัว smart game เนาะที่แบบว่าเป็นคล้ายๆโหมดเกมของเขาอะ
ใช่ครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่นพี่เนี่ยจะมีตัวสลักอยู่ข้างตรงนี้
ให้กดเปิดได้เลย
อ๋อรุ่นนี้ไม่มี
หลายอย่างนะที่โดนตัดทิ้งไป แต่ว่าเป็นแบบเขาเรียกว่ารายละเอียดยิบย่อยอ่ะคือผมกับแบงค์เนี่ยคุ้นเคยกับ
ใช่
RedMagic อยู่แล้ว แต่ว่าคุณผู้ชมอาจจะแบบไม่ได้คุ้นเคยกับ UI ของเขา
ครับ
UI เขาจะออกแนวแบบ gaming อ่ะ
ใช่
ตามสไตล์มือถือ gaming แล้วก็ว้า
เหมือนกัน
เหมือนกันเลยนะครับ
ใช่ครับ
โหมดในการเล่นเกมที่มันเด่นๆของ RedMagic มีอะไรบ้างแบงค์
ของ RedMagic ใช่ไหม
อย่างแรกไอตัวปุ่ม
ตัวปุ่มครับใช่ shoulder trigger
ไหล่ไหล่
ไหล่ trigger
แล้วก็ charge separation ก็คือเสียบตูดชาร์จ แล้วก็ไฟเข้าตรงเลยเขาเรียกว่า bypass
bypass ครับใช่
แล้วก็เปลี่ยนฉากไอ้ตรงนี้ได้ด้วยนะ
ใช่ ฉากเรียกน้ำตา
มาในตอนสุดท้าย แก่เลยนะมึงเนี่ยแต่ว่าเข้าโหมดเกมปุ๊บแล้วจะออกเนี่ยออกค่อนข้างยากนะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าบางทีแบบนิ้วเราไปโดนไปอะไรเงี้ย
ก็ออกเลย
อันนี้ดีอันนี้ดีคือทำมาเพื่อการเล่นเกมอ่ะ
ใช่
มันเหมือนกับมือถือทั่วๆไปมากกว่าเดิมอ่ะ
มันบางขึ้นอ่ะ
บางขึ้นเบาขึ้น มันไม่เหมือนกับ RedMagic ตัวแรกที่มันแบบโอเคแหละ มันดีตรงที่มันมีพัดลมมาให้
ครับ
มันทำมาเพื่อการเล่นเกมแบบ100%เลย อันเนี้ยมันเหมือนกับว่าใช้ชีวิตประจำวันด้วย แล้วก็เล่นเกมด้วย ไฟ RGB มันก็ไม่มีเนาะ ก็เสียดายไปอีก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาทำเรื่องของระบบ built-in turbo fan มาให้อะ
ครับ
กับทำระบบ RGB มาให้อะน้ำหนักไม่เท่านี้แน่นอน
ใช่
การ cost แบตให้มันน้อยลงเพื่อลดน้ำหนัก การเอาพัดลมออก การเอาไฟ RGB ออก
อืม
มันทำให้มันเหมือนมันเบาขึ้นแล้วมันพกไปไหนมาไหนกับเราได้ง่ายขึ้น
ใช่
หน้าจอก็เป็นหน้าจอที่แบบเราคุ้นเคยอ่ะ 6.67 นิ้วอ่ะ
ใช่ครับ ผมอยากรู้มากเลยว่ากล้องเขาโหดมากไหม
อ่ะลองเข้าดูลองเข้าดู
รู้เลยตั้มลองเล่นให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้ครับพี่
เพราะว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับกล้องอ่ะ
ความรู้สึกเลยนะ
อืม
กล้องแม่งดีกว่า RedMagic ตัวแรกเยอะ อันนี้คือภาพถ่ายจาก RedMagic นะครับ ติดวิญญาณมันตัวหนึ่งเอ้า
ไหนไม่มี
กูเอง
อ๋อ
กล้องหน้ามันดีมากกว่า RedMagic 6 ค่อนข้างเยอะเลยนะ ในความรู้สึกนะ skin tone beauty ขึ้นแม้ว่าเราจะปิด beauty แล้วนะครับ การเกลี่ยผิวอะไรคือ
เนียนดี
เนียนดีดีขึ้นดีขึ้นนะครับกับอีกอย่างคือไอ้ตรงลายน้ำมันอ่ะมันจะวัดว่าตรงที่มันจะแปะลายน้ำอ่ะครับมันจะเป็นสีขาวหรือสีดำมันจะได้ใส่ลายน้ำให้ถูกสังเกตดูนะ
ครับ
คือจริงๆแล้วคนที่ซื้อมือถือพวกนี้มาเนี่ยมักจะไม่ค่อยถ่ายรูปกันใช่ปะ
ครับใช่
แต่ว่า RedMagic 6R เนี่ยมันเหมือนมันทำมาให้ใช้ชีวิตประจำวันได้ด้วย
เออใช้งานทั่วไปได้ด้วย
มันก็เลยแบบทำกล้องมาให้ดีกว่าเดิม
ครับ ดูดิ
พูดของกูอีกแล้ว
เฮ้ยดีนะเอาจริงๆดีเลย
เอาตัวนู้นมาลองเทียบดูไหมในกล้องมัน over แล้วเห็นปะแต่เราอยากจะบอกว่าเวลาเราเปิดแสงสว่างหน้าจอสูงสุดนะครับ
ใช่
จอของ RedMagic 6R เนี่ยสว่างกว่า
อืม
ถ้าเราไปดูตามเลขสเปคเนี่ย RedMagic 6 เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 600 นิด
ครับ
RedMagic 6R อยู่ที่ประมาณ 750 ประมาณนี้เพราะว่า
ครับ
refresh rate หน้าจอมันน้อยกว่า ความสว่างก็เลยดันได้สูงกว่านะครับนี่เป็นปกติของจอ
ใช่
AMOLED อยู่แล้วนะ สีที่ออกมาครับ หรือว่าคุณภาพที่ออกมานี่ชัดเจนเลยอะ่ะเนี่ยคุณไม่ต้องดูอะไรมาก
ครับ
เนี่ยเวลาเราซูมไปปุ๊บเนี่ย
เชี่ยรู้สึกว่ากล้องหน้ามันจะดีกว่ารุ่นพี่อีกนะ
กูจำได้เลยเพราะว่าตอนที่ผมเล่น RedMagic 6 ครั้งแรกอะ่ะผมรู้สึกเลยว่ากล้องมันโอเคมันคือกล้องแบบ gaming phone
โอ้ย
แต่ว่า RedMagic 6R เนี่ยมันเหมือนกล้องแบบพวก Samsung iPhone เลยอะ
เออ
feeling กล้องมันดีกว่าเยอะครับเนี่ยดูความชัดอ่ะให้ดูตรงผมก็ได้ อันนี้ยังเห็นเป็นเส้นๆอยู่เลย หรือว่ากล่องข้างหลังครับ Intel กับพวก Ryzen เนี้ย
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ขิงนะครับ เออว่ะอันนี้ดูคมกว่าเนาะ
ใช่ อันนี้หน้าตามึงอ่ะเดี๋ยวลองมาดูหน้าตาแบงค์อ้วนเหมือนเดิม
เออ
อันนี้คือชัดเจนว่ากล้องหน้าของตัว
ครับ
R ดีกว่า
ดีกว่า
วิดีโอเนี่ยเขาได้ที่ Full HD 30 นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะได้ที่
ครับ
Full HD 30 เหมือนกันเนี่ย
ผมว่า
Full HD 30 ซึ่งถ้าเกิดเป็นมือถือทั่วๆไปเนี่ยโดนด่าอยู่แล้ว แต่นี่คือ
มือถือเล่นเกม
ดังนั้นไม่มีปัญหาก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ถูกต้อง
ดูอย่างไอ้แบงค์เนี่ยใช้มากี่เดือนละ
หมด 2-3 เดือน
ได้เปิดกล้องบ้างไหม
ล่าสุดก็น่าจะเดือนแรกที่ได้
เดี๋ยวเราลองดูเดี๋ยวเราลองดูนะ
ครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีใครอ่ะ
อุ้ยภาพสวยนะเนี่ย
วิดีโอมันลื่นอ่ะมัน30 เฟรมแต่เป็น30 เฟรมที่มีคุณภาพเฮ้ย
คุณภาพ เฮ้ยทำไมสีผมเปลี่ยน
white balance มันเพี้ยนนะครับ
หน้าผมเปลี่ยนสี
เดี๋ยวเราลองดูนะสวัสดีใคร
อุ้ยภาพสวยนะเนี่ย
วิดีโอมันลื่นอ่ะมัน30 เฟรมแต่เป็น30 เฟรมที่มีคุณภาพเฮ้ย
คุณภาพ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ทำไมสีผมเปลี่ยน
white balance มันเพี้ยนนะครับจอมี auto focus ไหมอ้วนอย่างมาเพื่อน
โอ้โหอย่าทักกันอย่างนี้
ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ซอฟต์แวร์
ครับ
เดี๋ยวอัปเดตสักทีนึงก็หายละ
ครับ
นะครับประมาณนี้แล้วกัน
เออ
แต่ผมอยากจะบอกว่าเท่าที่ผมเล่นมือถือ gaming phone มานะ
ครับคุณตั้ม
ตัวนี้เนี่ยกล้องพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิม
เยอะมาก
ถ้าเทียบกับ RedMagic 6 แล้วก็มีอยู่ตัวหนึ่งที่แบบกล้องหน้าโหดๆกว่านี้ตัว Black Shark ป่ะที่มันแบบมี auto focus อ่ะเอ้ย Legion
Legion ครับ
Legion นี่คือกล้องคือโหดสุดแล้วในบรรดา gaming phone
กล้องหน้ากล้องหลัง
ตัวนี้ผมว่าได้แบบประมาณสัก 80-90 เลย
สู้ได้แหละ
สู้ได้
เออ
นะครับ
ลูกค้าเข้าต้องสู้ได้แหละ สู้
ก็ไม่รู้ว่าจะวางขายในบ้านเราราคาเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะครับอันนี้นูเบียเขาส่งมาให้เราได้ลองเล่นก่อนที่เขาจะวางขายจริงๆ
ครับผม
นะครับใน YouTube ตอนนี้ก็น่าจะมีไม่กี่คน
อืม
คนไทยเนี่ยน่าจะไม่มีหรือถ้าเกิดว่ามีก็ขออภัยด้วย
ครับ ขอโทษด้วย
ใครอยากให้แบงค์ทำอะไรก็คอมเมนต์มาไว้ข้างล่างนี้แล้วกัน
ครับ
นะครับแบงค์คิดว่าจะทำ VS กับตัวไหนบ้าง
ผมว่าถ้าเกิดราคาเปิดมาในความคิดผมผมว่าน่าจะต่อยตีกับ Black Shark 4 ได้
เดี๋ยว VS กับ Black Shark 4 ให้
ใช่ครับ
ถ้าเทียบกับตัว 6 ได้ไหม
ก็ได้ครับ ลองดูเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ความร้อนที่แบบเอาพัดลมออกว่าเป็นยังไง
น่าลองน่าลองนะครับเพราะ 888 ขึ้นชื่อเรื่องความร้อนอยู่แล้ว
ครับ ถูกต้อง
ถ้าไม่มีพัดลมมันจะไปได้ถึงขนาดไหนถ้ามีพัดลมมันจะได้แบบไหน
อืม ใช่ครับ
แล้วก็ตัว Black Shark 4 เนี่ยตัวนั้นก็จะได้เรื่องของตัว ฟีเจอร์
อ่า
แต่ว่าตัว CPU ก็จะด้อยลงกว่าหน่อยนึง
ถูกต้อง
5G ก็จะด้อยกว่า
ใช่ครับ
ตัวนี้เนี่ยราคาเท่ากันได้ 5G ที่ดีกว่า แต่ว่าแบตด้อยกว่า
อืม
ฟีเจอร์เล่นเกมก็จะน้อยกว่าอ่ะลองดูว่า
ครับ
rate ราคาประมาณนี้เนี่ยคุณพอใจที่จะซื้อตัวไหนเดี๋ยวให้แบงค์ทำ
ครับ
VS ให้
ได้เลย
เทียบกับรุ่นพี่เทียบกับยี่ห้ออื่นดูนะ
ครับผม
โอเค น่าจะประมาณนี้แล้วสำหรับ RedMagic 6 R R ก็ย่อมาจาก
ครับ
Racing
ครับผม
ซึ่งกูเดาถูกทั้งนั้น ลูกค้าเข้านะครับ คลิปนี้ขอบคุณ RedMagic ด้วย
ขอบคุณทาง RedMagic ด้วยนะครับ ที่ส่งเครื่องมาให้เราได้เล่นเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยนะก็หวังว่า
ครับ จะส่งมาอีก เจ้าอื่นเข้าได้นะครับ <laughs> ไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ
ไม่ติดเลยครับ ตอนนี้นะครับ ลองเข้าไปเช็คโปรไฟล์เลยครับ
เฮ้ย
เอาอวดเอาเรื่องอ่ะโอเคปิดคลิปให้ผมหน่อยครับคุณตั้ม
เจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
เฮียมันตัด
ยัง
ยังเหรอ
เออ
เจอใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ก่อนที่มันจะตัดครับ ไป
เพื่อเล่นมึงเหรอ
เฮ้ยตีกูอีกอะ